เรื่องราวสยองขวัญวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวสยองขวัญเกี่ยวกับห้องพัก ที่เจ้าของเรื่องเขาได้ไปพบเจอมาตอนที่เขาได้ไปพักโรงแรมโรงแรมหนึ่งที่อยู่ทางภาคเหนือ แล้วทำให้เขาได้พบเจอเรื่องราวอันสยองขวัญทำให้เขาต้องจดจำเหตุการณ์ในวันนั้น จนไม่มีวันลืมเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวอันสยองขวัญนี้กัน รบกวนท่านผู้ฟังกดกระดิ่งกดติดตามกันเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เรื่องราวสยองขวัญเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณบิ๊ก คุณบิ๊กเล่าให้เราฟังว่า ต้องย้อนกลับไปเมื่อ8 ปีก่อน ตอนนั้นคุณบิ๊กกับแฟนมีแผนจะไปเที่ยวจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ แล้วแฟนของคุณบิ๊กนั้นก็ได้โทรหาพี่ชายที่เขาทำงานอยู่ในโรงแรมทางภาคเหนือในจังหวัดนั้นที่จะไปกัน แฟนของคุณบิ๊กก็ได้ให้พี่ชายของเขาโทรจองโรงแรมและดูโรงแรมให้ที่อยู่ในจังหวัดที่เขาจะไปกัน โดยการเดินทางในครั้งนี้จะเดินทางกัน2 คืน 3 วัน ถึงเวลาในวันเดินทางนั้นคุณบิ๊กกับแฟนก็เดินทางด้วยเครื่องบิน จนไปถึงจังหวัดนั้นก็ประมาณช่วงบ่ายๆนะคะ พอถึงโรงแรมคุณบิ๊กกับแฟนก็ทำการเช็คอินที่โรงแรมนั้น พอเช็คอินเสร็จพนักงานโรงแรมที่ช่วยยกของก็ช่วยยกของและสัมภาระไปที่ห้องพัก ห้องพักที่คุณบิ๊กได้นั้นเป็นห้องพักที่อยู่ชั้น3 ตรงกับทางขึ้นลิฟต์พอดีเลย คือเปิดประตูลิฟต์ออกมาก็จะเจอห้องพักห้องนี้เลยนะคะ จากนั้นคุณบิ๊กกับแฟนก็เปิดประตูเข้าไปภายในห้อง แต่ในตอนที่กำลังจะหันมานะคะ เพื่อที่จะยกของเพื่อที่จะช่วยพนักงาน แต่กับสิ่งที่เห็นคือ พนักงานที่มาช่วยยกของนั้นหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ ตอนนั้นคุณบิ๊กกับแฟนก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ ก็หยิบยกสัมภาระและกระเป๋าของตัวเองเข้าไปในห้องพักของตัวเองเลย พอเข้าห้องพักคุณบิ๊กก็นำกระเป๋าไปวางไว้ข้างเตียง ภายในห้องพักนั้นเป็นห้องพักที่ดูใหม่และมีกลิ่นหอมมาก เฟอร์นิเจอร์ในห้องนี้คือใหม่มากเลยนะคะ คุณบิ๊กยังบอกกับแฟนว่า เออ ห้องพักห้องนี้มันดี กลิ่นหอม เฟอร์นิเจอร์ก็ใหม่ มันดูน่านอนน่าพักผ่อนเอามากๆ จากนั้นคุณบิ๊กกับแฟนก็นอนเล่นพักผ่อนกันอยู่ภายในห้อง จนถึงเวลา6 โมงเย็น จากนั้นคุณบิ๊กกับแฟนก็ออกไปข้างนอกไปเที่ยวพักผ่อนไปเที่ยวกลางคืนกันนะคะ ไปเที่ยวในบริเวณรอบๆของโรงแรมตามที่ได้แผนเอาไว้ กว่าคุณบิ๊กกับแฟนจะกลับเข้ามาที่ห้องพักนะคะ ตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืน คุณบิ๊กกับแฟนก็อาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวกำลังจะเข้านอน พอจะเข้านอนก็ปิดไฟภายในห้องจนหมด แต่เชื่อไหมคะว่านอนไปได้ไม่ถึง5นาที จู่ๆมันก็มีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า พี่อย่าทำหนู เสียงนั้นมันดังก้องอยู่ภายในห้อง สักพักหนึ่งเสียงพูดมันก็กลายเป็นเสียงปั้ง ปั้ง ปั้ง เสียงปั้งนั้นมันเป็นคล้ายๆกับเสียงปืนเลยนะคะ แล้วก็สลับกับเสียงพูดว่า พี่อย่าทำหนู ตอนนั้นคุณบิ๊กกับแฟนนอนจับมือกันแน่น ด้วยความที่เขากลัวกันมาก แฟนของคุณบิ๊กในตอนนั้นเริ่มตัวสั่นนะคะ คุณบิ๊กก็พูดปลอบใจกับแฟนไปว่าไม่มีอะไรหรอก แล้วหลังจากนั้นไม่นาน มันก็มีเสียงเอี๊ยด เป็นเสียงเปิดปิดประตู แต่เสียงที่เปิดปิดประตูตรงนี้มันไม่ใช่เปิดปิดประตูหน้าห้องนะคะ แต่มันเป็นเสียงเปิดปิดประตูที่ตู้เสื้อผ้า เสียงเปิดปิดประตูมันก็ดังเอี๊ยดปั้ง แล้วก็เปิดออกมาอีกเอี๊ยด พอประตูปิดเข้าไปมันก็ดังปั้ง สลับกันอยู่แบบนี้ พร้อมกับมีเสียงพูดว่า พี่คะ อย่าทำหนู ในตอนนั้นตัวแฟนของคุณบิ๊กเองนอนร้องไห้แล้วนะคะ คุณบิ๊กก็เลยตัดสินใจรีบวิ่งไปเปิดไฟในห้องทันที พอเปิดไฟภายในห้องสิ่งที่คุณบิ๊กเห็นแล้วก็ต้องตกใจเป็นอันมาก ก็เพราะว่าประตูตู้เสื้อผ้านั้นมันถูกเปิดออกมาทั้งๆที่ก่อนนอนนั้น เขาได้ปิดประตูตู้เสื้อผ้านั้นเอาไว้แล้ว ตอนนั้นคุณบิ๊กกับแฟนตัดสินใจกันว่าจะออกไปข้างนอก ในตอนที่คุณบิ๊กกำลังออกไปข้างนอกนั้นนะคะ กำลังจะปิดประตูห้อง ในระหว่างที่กำลังเอื้อมมือเพื่อที่จะปิดประตูห้องนั้น เสียงผู้หญิงมันก็พูดขึ้นมาอีกว่า พี่อย่าทำหนู พี่อย่าทำหนู พูดไปอย่างนี้ พูดไปซ้ำๆซ้ำๆนะคะ ตอนนั้นคุณบิ๊กก็รีบปิดประตู แล้วก็รีบเดินออกจากห้องตรงนั้นทันทีเลย แต่พอระหว่างที่ปิดประตูมาแล้ว มันก็กลับกลายเป็นเสียงปืนดังขึ้นมาอีก3ครั้ง ปั้ง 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 เป็นเสียงปืนดังไล่หลังออกมานะคะ ตอนนั้นคุณบิ๊กกับแฟนก็รีบออกไปข้างนอกทันที ตอนนั้นคุณบิ๊กก็คิดอะไรไม่ออก ก็ออกไปอยู่ข้างนอกจนถึงเช้า แล้วคุณบิ๊กก็ตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวกลับเข้ามาในโรงแรม จะถามพนักงานที่ฟรอนต์สักหน่อยว่าห้องนี้มันมีอะไร แต่แฟนของคุณบิ๊กก็บอกว่าขึ้นไปนอนก่อน ตอนนี้ตัวของเขาเองไม่ไหวแล้วง่วงนอนมาก คุณบิ๊กก็เลยตัดสินใจพาแฟนขึ้นไปนอนในห้องก่อน ตอนนั้นเป็นเวลา7โมงนะคะที่กลับเข้ามาในห้อง คุณบิ๊กกับแฟนก็นอนภายในห้องจนถึงตอนเที่ยงเลยนะคะ คุณบิ๊กเล่าให้เราฟังว่าตอนที่เขานอนในตอนกลางวันนั้น เขาไม่เจออะไรเลย เหตุการณ์ปกติไม่มีเสียงร้อง ไม่มีเสียงคนเปิดประตูใดๆทั้งสิ้น พอคุณบิ๊กนอนพักผ่อนกับแฟนไปจนถึงตอนเที่ยง คุณบิ๊กกับแฟนก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกไปในสถานที่ต่างๆตามที่แพลนเอาไว้ กว่าจะกลับเข้ามาในห้องอีกทีหนึ่งตอนนั้นก็เป็นเวลา5 ทุ่มนะคะ พอกลับเข้ามาพักภายในห้อง คุณบิ๊กกับแฟนก็ทำเหมือนเดิมเลย อาบน้ำเตรียมตัวที่จะเข้านอนเพื่อที่จะพักผ่อน เพราะตัวคุณบิ๊กกับแฟนนั้นเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ตอนนั้นคุณบิ๊กกับแฟนนอนกันไปได้สักพักหนึ่งก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมานะคะ เพราะตัวของคุณบิ๊กได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก มันเป็นเสียงที่เคาะกระจก แต่เสียงเคาะกระจกนี้มันมาจากตรงประตูกระจกที่อยู่ตรงระเบียงด้านหลังนะคะ ที่สามารถเดินออกไปตรงระเบียงได้ เสียงก๊อกก๊อกก๊อกมันก็ดังอยู่อย่างนั้น แล้วสักพักหนึ่งมันก็มีเสียงเอี๊ยด ปั้ง มันเป็นเสียงเปิดประตูตู้เสื้อผ้า แล้วก็ปิดประตูตู้เสื้อผ้าอย่างแรง ตอนนั้นเสียงสองอย่างนี้มันดังสลับกันไปสลับกันมา ตอนนั้นนะคะ คุณบิ๊กกับแฟนเริ่มมองหน้ากันแล้ว มองหน้ากันเหมือนรู้ว่าเราสองคนกำลังจะต้องทำอะไรต่อ ตอนนั้นพอมองหน้ากันเสร็จ ตัวคุณบิ๊กรีบวิ่งไปเปิดไฟ ส่วนแฟนของคุณบิ๊กก็ไปหยิบกระเป๋าสตางค์กับกุญแจรถ แล้วเดินออกจากห้องพักทันที ขณะที่กำลังเดินออกจากห้องพักนั้น เสียงเปิดประตูมันก็ดังขึ้น คุณบิ๊กก็หันไปมองตรงประตูเสื้อผ้านะคะ ใช่ค่ะ ประตูตู้เสื้อผ้ามันเปิดออกมาตามเสียงที่ได้ยินเลย ตอนนั้นคุณบิ๊กก็รีบปิดประตูห้องทันที ในคืนนั้นคุณบิ๊กกับแฟนก็ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ขับไปเรื่อยๆ ขับกันไปได้สักพักหนึ่ง เขาสองคนก็เริ่มรู้สึกที่อยากจะนอนแล้ว ในตอนที่กำลังขับรถเพื่อที่จะกลับห้องพักนั้นนะคะ คุณบิ๊กก็สังเกตเห็นว่าตรงนั้นมันมีศาลจีน มันเหมือนศาลเจ้าจีนอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ คุณบิ๊กกับแฟนก็พากันไปไหว้ขอพรขอให้คืนนี้เป็นคืนที่เขานอนหลับสบาย ไม่ได้พบเจออะไรอีก จากนั้นคุณบิ๊กกับแฟนก็ขับรถตรงไปที่ห้องพัก ตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณตี 3แล้วนะคะ หลังจากนั้นคุณบิ๊กกับแฟนก็เข้ามาที่ห้องพักแล้วก็นอนพักนะคะ นอนกันไปได้สักพักเดียว เสียงเคาะประตูมันก็ดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก แต่การเคาะครั้งนี้มันดังที่หน้าประตู คุณบิ๊กก็เปิดประตูออกไปที่หน้าห้อง คุณบิ๊กก็เห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดนอนยืนก้มหน้าอยู่หน้าห้องนะคะ คุณบิ๊กก็พูดกับเธอคนนั้นว่า มีอะไรหรือเปล่าครับ เธอคนนั้นก็ไม่ตอบ ยืนก้มหน้ายืนอยู่อย่างนั้น ยืนนิ่งๆอยู่แบบนั้นนะคะ คุณบิ๊กก็ถามอีก มีอะไรหรือเปล่าครับ มาเคาะห้องผิดหรือเปล่า เพราะว่าห้องนี้มีคนพักแล้วนะครับ ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ตอบอะไรนะคะ คุณบิ๊กก็ไม่สนใจแล้ว คุณบิ๊กก็ปิดประตูเข้ามาในห้อง เพื่อที่จะนอนต่อ สักพักใหญ่ๆ คุณบิ๊กก็เดินไปเปิดประตูอีกครั้ง เพราะอยากจะรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะยืนอยู่หน้าห้องอยู่หรือเปล่า แต่พอคุณบิ๊กเดินไปเปิดประตูห้องนะคะ คุณบิ๊กก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นเป็นเอามาก เพราะว่าสิ่งที่คุณบิ๊กเห็นนั้น เธอคนนั้นค่ะ ยังยืนอยู่ตรงหน้าประตูเหมือนเดิม แล้วก็ยืนก้มหน้าอยู่เหมือนเดิมด้วย ตอนนั้นคุณบิ๊กก็เอ่ยถามว่า คุณมีอะไรหรือเปล่า ผมบอกแล้วไงคุณมาผิดห้อง ห้องพักห้องนี้มีคนพักแล้ว คุณบิ๊กพูดจบ ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ ก็ยืนนิ่งๆอยู่แบบนั้น แฟนของคุณบิ๊กก็เดินตามมาตรงที่หน้าประตูห้อง ตอนนั้นแฟนของคุณบิ๊กก็ถามกับคุณบิ๊กว่า เธอคุยกับใครน่ะ คุณบิ๊กก็ตอบกับแฟนไปว่า ที่รักผมกำลังจะคุยอยู่กับ คุณบิ๊กกำลังจะชี้ไปทางผู้หญิงคนนั้นที่ยืนหน้าห้อง แต่พอคุณบิ๊กหันมาไปมองที่หน้าห้องนะคะ ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้อยู่ตรงหน้าประตูแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้วนะคะ ตอนนั้นแฟนของคุณบิ๊กก็บอกว่าปิดประตูห้องแล้วมานอนได้แล้ว พรุ่งนี้เราก็รีบเช็คเอาท์ออกกันเลย ไม่ต้องรอถึงเวลาเช็คเอาท์แล้ว ตื่นเมื่อไหร่ก็ออกทันเลย คุณบิ๊กกับแฟนก็กลับไปนอนที่ห้องจนถึงเช้านะคะ พอช่วงสายๆคุณบิ๊กกับแฟนก็ออกมาเช็คเอาท์ ลงมาที่ front ทำการเช็คเอาท์เป็นที่เรียบร้อย ด้วยความที่คุณบิ๊กอยากรู้นะคะ ก็ถามกับพนักงาน พนักงานก็ไม่พูด คุณบิ๊กก็เลยพูดขู่ไปว่า ถ้าไม่เล่าเขาจะนำเรื่องที่เขาเจอนั้นไปลงกระทู้ต่างๆ จนมีพนักงานผู้หญิงท่านหนึ่ง พาคุณบิ๊กกับแฟนไปนั่งที่โซฟาหน้า front แล้วก็เล่าให้กับคุณบิ๊กฟังว่า ตอนที่มีคนโทรมาจองนั้น เขาบอกว่าขอเป็นชั้น2 แต่ว่าชั้น2มันไม่ว่าง ทางเราก็เลยให้ชั้น3ไป แล้วตอนนั้นมันก็เหลือห้องเดียว เราก็เลยให้ห้องนี้ไปพัก แล้วเขาก็เล่าต่อว่าเมื่อหลายปีก่อน ห้องพักห้องนี้เคยมีคนมาพักเช่านะคะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้ชายคนหนึ่ง เป็นดูเหมือนจะเป็นคู่รักกันนะคะ มาพักห้องนี้มาพักกันได้ไม่กี่วัน ก็เกิดเหตุทะเลาะกัน ตอนนั้นพอเขาทะเลาะกันเสร็จ แล้วอาจจะว่าแม่บ้านมาพบศพเอาตอนเช้า คาดว่าผู้หญิงอาจจะถูกโดนยิง แล้วนำศพนั้นไปไว้ในตู้เสื้อผ้า ที่แม่บ้านต้องมาเปิดประตูห้องนั้น เพราะกลิ่นคาวเลือดมันตลบอบอวนในบริเวณชั้นนั้นเลย พอแม่บ้านมาเปิดประตู ทุกคนเข้ามาดูก็เห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดนอน ศพนั้นอยู่ในตู้เสื้อผ้า แล้วหลังจากนั้นห้องนี้ก็ถูกปิดตายไม่ได้ให้มีคนเช่า ไม่ให้เปิดใช้บริการเลย แล้วหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนเจ้าของ พอเปลี่ยนเจ้าของเขามาทำการรีโนเวทห้องใหม่ทำทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ และเขาก็มาเปิดให้เช่านี่แหละค่ะ พอคุณบิ๊กได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว ขากลับคุณบิ๊กกับแฟนก็พากันไปทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนนั้นที่เขาได้เจอมา คุณบิ๊กบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้คุณบิ๊กกับแฟนนั้นไม่กล้าที่จะนอนห้องพัก โดยการที่เขาไม่ได้จองเอง ไม่ได้เห็นห้องเอง ไม่ได้รู้จักหรือว่าจัดสรรห้องเองเลยนะคะ คุณบิ๊กบอกว่าคุณบิ๊กจำเหตุการณ์นี้ จำจนถึงวันที่เขาจนณปัจจุบันที่เขาเล่าให้เราฟังเลย เรื่องราวทั้งหมดที่คุณบิ๊กเล่าให้เราฟังก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังกันมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆท่านไหน ท่านผู้ฟังคนไหนที่ได้ไปพบเจอเรื่องราวอันสยองขวัญแบบนี้ ก็เม้นบอกเล่าให้เราฟังได้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาถึงตอนนี้